สวัสดีจ้ามื้อนี้เฮากับสิพามาเฮ็ดแกงเห็ดนะ เห็ดเผาะแกงเห็ดเผาะแกงเห็ดขอน เลิศบ่เห็ดเผาะไหนก็ออก อุปกรณ์มีผักติ้วนะจ๊ะ ผักติ้วแบบยอดอ่อนๆแบบว่าเก็บมากข้างบ้าน ไม่ต้องไปซื้อ แล้วก็ผักของท่านนายกนะคะใบคุณตู่ค่ะ แบบพริก แล้วก็น้ำปลาแดกนะจ๊ะ คือของเฮาที่เฮาเตรียมใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาแกงกันเลย อันดับแรกเราจะใส่น้ำปลายะนางไปก่อนเลยนะคะ อันนี้ซื้อมามือหนึ่งสองถุงนะเฮาก็ใส่ช่องฟรีซไปถุงหนึ่ง เดี๋ยวสิมาละลายน้ำปลายะนางก่อน บักพริกเฮาก็สิไปเด็ดนะจ๊ะแล้วก็สิมาตำกัน เด็ดบักพริกก่อนนะคะ มาจากพี่น้องมากินข้าวนะคะ มีแกงเห็ดเผาะ แกงเห็ดเผาะ ต้นสากที่ใส่ลวก
อะอย่างไรวะ
สาก
สากไอ้นั่นแป๊บนึงอ๋อ ค่ะ ปลาแดกนี่ชื่อมาถึงมันบ่
ถึงแล้วถึงแล้วแกสติกเกอร์ความ
รอบนี้ แต่ก็ว่าอยู่
บอกโฆษณาจ้ะ
มองไอ้แพมซื้อก็บ่มีสติกเกอร์ ไปหาถามเขาว่ามีเอ็นปลาแดกบ่มีสติกเกอร์บ่จ้า
ฮะ
ไปถามเขาว่ามีปลาแดกบ่มีสติกเกอร์บ่
มีเขาทำมีอยู่เขาทำอยู่ในโถเขาทำยังไม่ได้ใส่ฮะเหมือนแบรนด์นั่งอะไรนั่งกอกอยู่
อ๋อ
โอ้ยแบบพริกนะเอาแบบเอาเผ็ดแห้งบอต้องเผ็ดแห้งเนาะ เอาไปใส่มืออื่นนะใส่มือหลังนะ
เอาแบบแซ่บ
อ่ะแต่มาอันเด็ดพาอีตูหลวง
ๆอืม
ระหว่างที่รอน้ำยาหน้าน้ำยาหน้าก็เริ่มสุกแล้ว น้ำก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ ถ้าเดือดแล้วก็ใส่ผักชีลงไปเลยอ่ะ ที่ปรุงแบบว่าพร้อมกันแบบว่าแบบอันนี้ไปเลยมันจะได้แบบเข้มข้น ตอนแรกพี่ขอเบิ้งก็ได้ยังเพิ่งอัพเด้อ มันจะแบบมันจะแบบพริกละ มันหล่นมันหล่นน้ำมันไฟมันแห้งก่อน ใส่พริกลงไปอ่ะ ทุกอย่างจะเป็น natural หมด ขอเช็คกันค่ะแป๊บนึงมันหก มันเหี่ย อ่าแป๊บนึง ตามจะได้เนี่ยแบบว่าเหี่ยมาแต่ละเจ้าเนี่ย เขียวเบิร์ดอร่อย
อันอัน
ผ่าเขียวยังเขียวเบิร์ดทุกอย่าง ถ้ากับบอกว่าจะเปิดไฟแห้งนะก็จะมาเสียเดือด เอาจากเบอร์หา เอาประมาณนี้อ่ะ นี่ก็จะใส่เห็ดลงไปเลยเพราะว่ามันจะแบบว่าเขาน้ำเขาเนื้อที่สุด
อันนี้เด็ด
ก็ใส่เห็ดพอไปเลยแม่นเด็ดมาเลย แล้วก็ใส่ที่สำคัญนะจ๊ะเนี่ยของดีอ่ะ ของดีมากเลยเห็ดเผาะอ่อน ใส่ลงไปเลยอ่ะ ใบผักอีตูขอโรยลงไปนิดนึงกันได้ปะไม่บอกเอาคอยโรยที่หลังผักอีตู เราก็ใส่ผักติ๋วลงไปเลยจ้ะ กระสิแบบว่ามักสมแล้วเนี่ยกระสิฉันกระสิใส่เบิดเลยอ่ะ เมื่อเริ่มนี่อย่างอ่อน นี่อย่างอ่อนพะนะ เอ้ามาบอกถึงคุณผู้ชมแล้วเนี่ยนี่อย่างอ่อนๆนี่ไหม
งั้นเดี๋ยวให้มันใส่ก่อนก็ได้
งาม บอบอยังบอใส่เดี๋ยวเขาใส่สุดท้ายโมเดี๋ยวมันสิบแสบมันสีมันสีดำ
โอเค
แต่ว่าของพวกเนี่ยสิแบบว่าปรุงให้แบบว่าแบบ ดำกับสร้างผสมจะได้ว่าแสบแสบเบอร์ ประแดกเขาจะที่หลังข่อยมันสีเหม็นบาน กับอันเนี้ยผมช่วยคอยผมก็ต้องกระใส่เด็ดไปเลย ผงนัว จะสีแสบอะไร โอ้ยแต่ใส่หลายอย่างนี้โบ เราก็รอนะคะทีนี้ เราก็จะทิ้งไว้ให้มันฟดเกือบฟูมนะคะนี่ยังกับหัว เอาใส่อัน เมื่อกี้เอาใส่แบบพริก ถ้ามีกระเทียมมาใส่กระเทียมนั่นสิแซ่บแล้วก็ใส่อันเฮ็ดใส่เอียงที่มันสมๆมานิดนึงถ้าบ่มีถ้าบ่มีอันผู้ใดบ่มี เคยมาใบยังเนี่ย ใบผักติ้วนะจ๊ะใบผักแต้วหรือว่าใบผักติ้วนะจ๊ะถ้าไม่มีก็ใส่มะเขือเทศ มันจะออกสมมานิดนึงนี่ก็สิแซ่บ แล้วก็ใส่ปลาแดก อันนี้ใส่หลายนะถ้าผักอีตูเนี่ยก็สิแบบว่าต้มจังหน่อยนึงให้แบบว่ามันยุบไปจังหน่อยนึงผู้ใดใส่หน่อยก็คือปิดเตาได้เลยก็คือแล้วก็ปิดฝาเลยให้หอมๆมันก็สิปิดเตาเลยค่ะก็สิประมาณนี้หอมๆ อันนี้คือซอสเทียม อันนี้ซอสตา
เอาแค่นี้ไหมก็ไม่เอา
ว่าได้ละว่าเป็นยัง เราก็จะเสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟให้กับ ตัวเองก่อน <laughs> นอกจากเสิร์ฟก็เอาผักติ๋วหลายๆเข้ามาผักติ๋วเนาะ
ทำอะไรกินจ้า
แกงเห็ดค่ะ แกงเห็ดเผาะ มากินเด้อเนี่ย แกงเห็ดเผาะ แกงเห็ดเผาะใส่เห็ดขอนแล้วก็แบบว่าสูตรแบบสูตรเลิศ ขอผักอีตูได้หลายนะจ๊ะ เพราะว่าอยากกินแบบผักอีตูเป็นมาเดี๋ยวมากินผัก เห็ดไม่ค่อยมีมีแต่ผัก เอาก็กินหลายอ่ะ มันยังแบบ มันเอาใหญ่มันเอาใจเกิดมันเฮียมันเอาใหญ่มาพี่น้องเอากระเทียมเลยอ่ะ เลิศ นี่นะจ๊ะก็จะเสิร์ฟ กินกับข้าวสวยแล้วร้อนๆกับแกงเห็ดเผาะเลิศเนี่ยสวยเลยเอามาจะมากินข้าวกัน นี่นะจ๊ะแกงเห็ด เทใส่จานเลย แนมบ่เห็น แกงเห็ดเผาะจ้าโอ้ย จะแซ่บบ่ มากินแกงเห็ดเผาะจ้า ขอใบผักเมื่อผักใบไว้ที่ตู้บ่แล้วเนาะ เราจะมาโรยเก๋ๆ แต่งใส่ปากดังโป๊ะเลยนะ แกงเห็ดเผาะนะจ้า แซ่บอ่ะ แม่มันมีแกงมีแม่มันมีเห็ดเผาะอีกบอเติ้ลอ่ะ
ให้นำ
แม่มันมีเห็ดอีกปะ
เดี๋ยวต้นถามเพิ่นน่าสิมีอยู่มั้งเพราะเห็นเพิ่นไปหาอยู่ซุมื้อ
อืม เห็ดยังไงเห็ดเพิงเห็ดเผาะ เห็ดละโงกเห็ดไข่เห็ดปวกได้เบิดเลย
โอเค
ได้เบิดทุกเห็ดกินเบิด
ไอ้แต่ว่าเห็ดปวกนี่เวลาส่งมาเขาเจ้าสิต้มมาบ่อยแบบส่งสดๆบ่ได้
ต้มมาทุกอย่าง ทุกอย่างต้มมาอยู่แล้ว
เพราะว่าอันเห็ดเพาะนี่แม่เราส่งมาแบบ เราเก็บแล้วเราก็ส่งมาให้เลย
สดๆเลยบ่ะ
แม่นบ่ได้ต้มบ่ได้หยัง
เอามันมาเป็นหยังเลยบ่ะเอามันเป็นดินแล้วมันอยู่ในดินมันมีดินติดอยู่
บ่ แม่น เราส่งมาให้เติ้นเราส่งมาวันเสาร์ฮอดวันจันทร์เติ้นก็ล้างแล้วก็แช่ช่องฟรีซเลย
อ๋ออาจจะอาจจะต้มก่อนเพราะว่ามันทุกอย่างอาจจะต้มก่อนนะ
แต่ว่าถ้ามันฮอดสามันก็ยากเพราะว่ามันเน่าอยู่
เติ้ล ต้มแล้วใส่ช่องฟรีซไปปุ๊บก็ส่งมาเลยอะแบบแข็งๆมาเลยอ่ะ
เดี๋ยวเติ้นถามเพิ่นก็ได้แบบ
อืมอืม โอเคอ่ะ แซ่บเบอร์จ้ะพี่น้องแซ่บเบอร์อีหลี มีแบบผักติ๋วหลายแห้งเลยแบบผักติ๋วอ่ะ นี่ผักติ๋วนะจ๊ะผักติ๋วกับแบบอ่อน กินได้เลยไม่มี บ่แข็งนะจ๊ะเนี่ย เป็นยอดยี่หลีเลยอ่ะ เอา มาโฟกัสนะ ให้ได้สีโฟกัสผักติ๋วได้เนี่ย อัดคลิปไปนั่นจ้ะ นี่ก็กินข้าวมากินน้ำนั่นนะ ข้าวไม่เรียบร้อยก็ค่อยกินน้ำ โอ้ย ไอ้ตัวว่าเป็นกลางเลยเนี่ยมันกินได้ปะเนี่ย มันเป็นกลางกินไม่ได้หรอก จะลองกินบ้าง จน เติ้ลนะ
ฟ้า
กลางผักอีตูมันกินไม่ได้ได้หรอแข็งมาสั่นเนาะ
<laughs> มันแข็งวะ
อืม
เดี๋ยวจะหนาเด็ดจะไป
แม่นตอนนี้สบายอ่ะ
เห็นมันอ่อนอ่ะนะตั้งแต่เด็ดเอาเด็ดเอาแล้ว
อืม มันไปตบตรงนั้นแค่แบบว่าลงไปเสือมันเลยบ่อ่อน ถ้าผักติ๋วจะได้อยู่ผักติ๋วอ่ะผักติ๋วเนี่ยการมันอ่อนอยู่ อ่อนแล้วก็กรอบแล้วก็อันใหญ่พร้อมนะจ๊ะพี่น้อง จะได้ดักไปละจ้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และก็กดกระดิ่งอันนี้นะเด้อจ้าไปแล้ว